เมื่อเรา ถวายทานไม่ว่าจะเป็นอาหาร หรือว่าปัจจัยสี่ หรือปัจจัยทายทานทั่วไป ชาวพุทธเราก็นิยม กรวดน้ำ กรวดน้ำนี่ ความหมายคือว่า หรือแบ่งปันส่วนบุญ นะให้กับผู้อื่น อาจจะเป็น พ่อแม่ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับ นะรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวร บางคนก็จะมีความเชื่อว่ามีเทวดารักษาตนก็แผ่อุทิศไปให้ด้วย นะแล้วก็รวมไปถึง ผู้ที่มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกับเรา ก็สมควรแผ่ไปให้เหมือนกันนะ ถามว่าถ้าไม่มีน้ำกรวดนี่ นะจะทำได้ไหม ทำได้เลยนะ เพราะว่าการอุทิศเนี่ยนะส่วนบุญเนี่ยสิ่งสำคัญอยู่ที่ใจ ถ้าใจปรารถนาที่จะแผ่อุทิศไปให้ เพียงแค่เรานึกถึงผู้ที่เราอยากจะแผ่ไปให้เช่น พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับ บุญนั้นก็จะไปถึง อย่าไปวิตกว่า ไม่มีน้ำนะ หรือว่าไม่มี อุปกรณ์ในการกรวด แล้วบุญมันจะไปไม่ถึง เรื่องน้ำก็ดีเรื่องอุปกรณ์ก็ดีเป็นตัวช่วย หรือแม้กระทั่งคำกล่าว บางทีก็ ไม่รู้จะกล่าวยังไง ก็แค่นึกเอาก็พอแล้ว นะนึกเอา นึกถึงคนที่เราอยากจะแผ่ไปให้ ทั้งผู้มีพระคุณทั้งผู้ที่ล่วงลับ ทั้งที่เป็นมนุษย์และอมนุษย์นะ นึกไปแผ่ไปนะ มันก็ถึงแหละ อย่าไปกังวลว่าไม่มีน้ำนะ ไม่มีเครื่องกรวดนะ อันนั้นมันเป็นตัวช่วยเป็นรูปแบบสิ่งสำคัญอยู่ที่ใจ บางคนถวายไปแล้วก็ลืม มันนึกขึ้นได้ก็ กลับถึงบ้านแล้ว ถามว่าจะกรวดได้ไหมกรวดได้นะ มัน ไม่อยู่ที่เวลา ไม่ใช่ว่าต้อง ถวายเดี๋ยวนั้นกรวดเดี๋ยวนั้นเพียงแต่ว่าถ้าถวายตอนนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จิตใจผ่องใสนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าวางใจถูกคือขณะที่ให้ขณะที่ถวายใจผ่องใสถวายเสร็จ จิตเบิกบาน มันก็ได้บุญนะ บุญนี้แปลว่า ความสุขนะพุทธเจ้าตรัสว่าบุญเป็นชื่อของความสุข แล้วเมื่อเราใจเราเป็นบุญพอเราแผ่บุญไปให้ผู้อื่นนะ มันเขาก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไปทำทีหลัง กลับมาถึงบ้านแล้วค่อยนึกขึ้นมาได้ตอนนั้นจิตใจก็อาจจะหม่นหมองก็ได้เพราะว่าไปเจอเรื่องกระทบ ระหว่างทาง นะเจอปัญหาที่บ้านจิตใจหม่นหมอง ไม่ค่อยเป็นบุญเท่าไหร่ การแผ่อุทิศส่วนกุศลไปให้นี่ก็เลย อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ขึ้นชื่อว่าการแผ่ หรือการอุทิศบุญกุศลนี่ นะ ทำได้ทุกเวลา ไม่จำเป็นต้องมีพระมากล่าวยถาก็ได้ บางคนเนี่ยนะจะกรวดน้ำได้ก็ต่อเมื่อให้พระกล่าวยถาถ้าพระยังไม่ทันกล่าวยถา ก็ กรวดไม่ได้หรือว่า ต้องรอให้พระกล่าวก่อน หรือถ้าไม่มีพระกล่าวนี่ก็ไม่รู้ทำยังไงมันไม่จำเป็นนะ จะมีพระ กล่าวยถาหรือไม่ก็ ไม่สำคัญอยู่ที่ใจของเรา นะพร้อมเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่ก็ทำและเวลาที่พร้อมเวลาที่สะดวกก็คือ ตอนที่ถวายใหม่ๆนี่แหละเพราะจิตใจยังเป็นบุญ เคยไปบิณฑบาตนะ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ย เขาก็บอกจะกรวดน้ำ เขาก็รออาตมา อาตมาก็ ให้พรอนุโมทนา แต่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยยถานะ แต่ว่า ทำย่อๆโยมคนนั้นก็เฉย นะ ไม่กรวดน้ำ พออาตมา กล่าวเสร็จก็บอกว่าเมื่อไหร่จะกล่าวยถาสักที ทั้งที่เพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็เป็นการ กล่าวยถาแบบย่อๆคือเขาคิดว่าจะได้บุญมากก็ต่อเมื่อพระกล่าวยถาเท่านั้น นะถ้ากล่าวบทอื่นนี่ไม่ได้บุญ หรือไม่ใช่เวลา จะมีพระกล่าวหรือไม่กล่าวนะ ขอให้มีความตั้งใจก็พอแล้วก็แผ่ไปให้ เรื่องการแผ่ อุทิศบุญกุศลนี่ตัวมันเองก็เป็นบุญนะไม่ใช่ว่าการถวายเป็นบุญเท่านั้นการแผ่ อุทิศบุญกุศลไปให้เนี่ย ก็เป็นบุญเราเรียกปฏิทานนามัย นะ นอกจากทานนามัยคือบุญที่เกิดจากการถวายทานเช่นอาหาร สังฆทานแล้ว บุญจะเกิดขึ้นจากการแผ่ อุทิศบุญกุศลไปให้ด้วย นะเรียกว่าปฏิทานนามัย บางคนเนี่ยทำบุญเสร็จนะ ถวาย สังฆทาน เลี้ยงพระเสร็จ พอถึงเวลาจะแผ่ อุทิศบุญกุศลไปให้ ไม่เต็มใจทำนะ ไม่อยากทำเพราะอะไร เพราะกลัวว่าบุญที่ตัวเองได้รับมันจะขาดตกบกพร่อง ถ้าแผ่ไปให้คนอื่นแล้ว บุญของตัวเองจะได้ไม่เต็มที่นะ อันนี้ผิดแล้วนะ บุญนี่ไม่เหมือนเงินนะบุญนี่เงินเนี่ยถ้าเราให้คนอื่น เงินในกระเป๋าเราก็เหลือน้อยลงนะแต่ว่าบุญนี่ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งแผ่ ยิ่งได้รับ อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวพุทธเราควรจะใส่ใจนะเพราะว่าชาวพุทธเราเนี่ยจะต้องมีนิสัยอย่างหนึ่งคือ เผื่อแผ่แบ่งปัน หรือว่า มีจิตที่คิดจะให้นะ อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือ อาหารหรือปัจจัยก็ตาม พุทธเจ้านี่เคยกล่าวกับเศรษฐีคนหนึ่งนะชื่อโกศยเศรษฐีเป็นเศรษฐีที่ตนี พุทธเจ้าตรัสว่ามีน้อยก็ให้น้อยมีปานกลางก็ให้ปานกลางมีมากก็ให้มาก ไม่ให้เลยนี่ไม่สมควร แล้วก็ ตรัสย้ำกับโกศยเศรษฐีว่า ผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้รับความสุขนะ นี่เป็นพุทธพจน์นะผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้รับความสุขความหมายไม่ได้แปลว่า ต้องกินกันหลายๆคนนะหรือว่าต้องกินเป็นวงนะไม่ใช่ ความหมายคือว่าต้องรู้จักแบ่งปันนะอย่ากินคนเดียว เดี๋ยวนี้นี่ หลายคนเนี่ย ตระหนี่แล้วก็ เห็นแก่ตัวมาก มี ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย แกชอบกินทุเรียนมาก นะ เวลาซื้อทุเรียนมาเนี่ย ก็จะไม่ให้เมียรู้นะ แล้วก็แอบกินนะเพราะว่าถ้าเมียรู้เดี๋ยวก็ต้องแบ่งให้เมียนะ คืองกขนาดนี้นะ แม้กระทั่ง ภรรยาในบ้านเนี่ย แต่นี่ไม่ใช่นะไม่ใช่วิสัยชาวพุทธนะวิสัยชาวพุทธนี่อย่าว่าแต่คนรู้จักเลยคนไม่รู้จักก็แผ่ไปให้ ไม่ว่าจะเป็น อาหารปัจจัย นะหรือว่าบุญกุศล มีเศรษฐีคนหนึ่งนะเป็นเศรษฐีกับใจในสมัยพุทธกาลเนี่ย เมื่อตระหนักว่าการให้ทานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ก็พูดก็ตั้งเจตทิฏฐานเลยนะว่า เรา ถ้าหากว่า ไม่ได้แบ่งปันให้ใคร เราจะไม่ดื่มแม้กระทั่งน้ำนะ อย่าว่าแต่อาหารเลยนะคือวันไหนเนี่ยถ้ายังไม่ได้ให้ปันหรือแบ่งปันนะ ก็จะไม่ดื่มไม่กินเลย อันนี้ก็จะเป็นธรรมเนียมก็ได้นะชาวพุทธเราเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยก่อนที่เราจะกินข้าวเราก็ แบ่งปันซะก่อนก็คือ ใส่ หรือถวายบิณฑบาตนะใส่บาตรพระ นะเมื่อ ใส่บาตรพระเรียบร้อยแล้วนะ จึงจะกินได้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นธรรมเนียมของชาวพุทธตั้งแต่สมัยพุทธกาลว่า ถ้ายังไม่แบ่งปันก็จะไม่กิน แต่ว่าเศรษฐีคนนี้นี่แม้กระทั่งน้ำก็ไม่กินนะ เพราะว่าการแบ่งปันหรือการให้นี่เป็นคุณธรรม สำคัญนะของชาวพุทธ คนเราเนี่ยถ้า ไม่มีจิตคิดจะให้นะ มันจะมีความทุกข์มากเลย ถ้าจิตเนี่ยคิดแต่จะเอา ไม่ว่าได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่พอมีจิตที่คิดจะให้เนี่ย ความสุข นะก็จะ หลั่งไหลพรั่งพรูมาสู่ใจเราได้ง่ายอย่างที่พระเจ้าตรัสว่าผู้ให้ความสุข ย่อมได้รับความสุขนะ ยิ่งถ้าเราดูนะธรรมชาติเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์งดงามเนี่ยก็เพราะว่า ทุกชีวิตในธรรมชาติเนี่ย เขาไม่ได้คิดจะเอาอย่างเดียวเขาให้ด้วย อย่างต้นไม้เนี่ยนะ ต้นไม้ตั้งแต่ต้นกล้าเนี่ย ทีแรกก็ดูดน้ำ จากฟ้าอาศัยน้ำจากฟ้า อาศัยน้ำจากดิน แต่พอเขาเริ่มโตขึ้นนะเขาก็เริ่มคายน้ำคืนสู่ฟ้า เขาดูดปุ๋ยจากดิน เขาก็ทิ้งใบทิ้งกิ่งคืนสู่ดินเพื่อกลับไปเป็นปุ๋ย นะต้นไม้นี่เรียกว่า ทั้งให้แล้วก็ทั้งรับ ไม่ใช่รับอย่างเดียวแต่ว่าให้ด้วย และเราเป็นมนุษย์ก็ยิ่งจำเป็นนะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดแต่จะเอา นะไม่รู้จักให้เลย ไม่ว่าได้เท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้รับความสุขนะ ดังนั้นการแบ่งปันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ และเมื่อเรา ถวายทาน แล้วเนี่ย นะขณะที่เรากรวดน้ำเนี่ย แทนที่จะนึกแต่ว่า เราจะอธิษฐานขออะไรอยากได้โน่นอยากได้นี่ นะ เราทำตรงข้ามคือว่าเราแผ่เราให้ นะ ให้บุญให้กุศลของเราเนี่ยที่เราเพิ่งทำนี่แหละนะ ให้กับ ไม่ใช่แค่ผู้มีพระคุณหรือผู้ที่เรารัก นะแต่ว่า แม้กระทั่งคนที่เป็นศัตรู คนที่มุ่งร้ายกับเราเราก็ให้ นะ อันนี้แหละไม่ทำให้จิตใจเรางอกงาม มีความสุขได้ง่าย นะ แล้วก็เตรียมรับพรนะ อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตาสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสาพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์สัตตาโสติภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ